อุ๊ยโหมันมันแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ใกล้คนหล่อมันก็ใจสั่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะคือแบบ
ไม่
ฮะ
ใกล้ขนาดนี้ไม่ทำให้
<laughs> อะไรนะใกล้ขนาดนี้ไม่จูบเลย
ว้าพี
อะอะฮะ
ว้าพีตื่นว้าพีนี่
เอ๊ะ ฮะ
เซนครับ Official
ในเมื่อทะเลนั้นมีปูปลามันทำให้ฉัน miss you อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าฉันก็ยัง miss you อยาก
เราเนี่ยทุกคนเอ้านั่นเฟิร์สจุงทำอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ สกายบ็อกซ์ ดอท ที เค
มันคือเซิร์ฟอะไรเนี่ย
เป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่มีความหลากหลายมากมายดู
ไม่ว่าจะเป็น Survival เอ็ม โอ อาร์ พี จี Bed War Survival Community Skyblock One Block Creative และที่สำคัญก็ยังมี Squid Game ด้วยนะ
โอ้ในเกมเยอะๆขนาดนี้มาเล่นกันเลยดีกว่ามา ไป <laughs>
ทุกคนโอ้ยง่วงจริงเลยว่ะทุกคนครับคือวันนี้เนี่ยโคตรง่วงเลยคือแบบว่าเราตื่นมากี่โมงเนี่ยเก้าโมงทุกคนเอ้ยทุกคนเก้าโมงเลยอ่ะเราตื่นสายมากเลยว่าแต่ว่าแฟนของผมไปไหนเนี่ยเฟิร์สจุงอ่ะทุกคนเฮ้ยเฟิร์สจุงไปไหนวะข้างนอกนี่ก็ไม่น่าจะออกไปได้นะครับเพราะว่าโควิดนะทุกคนนะเออนั่นเดี๋ยวผมไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนทุกคนนะก็เกี่ยวคือกูแปรงฟันอยู่จุบจุบจุบเฮ้ยทุกคนเราต้องถอดแมสก่อนนะค่อยแปรงฟันถอดแมสนะทุกคนถอดแมสแมสเราอยู่ไหนเนี่ยเอาแมสเราอยู่ไหนนี่เฮ้ยทุกคนเราถอดถอดไม่ได้ถอดแมสไม่ได้ครับเราแบบว่าเท่เกินนะเนี่ยทุกคนเราถอดแมสไม่ได้แล้วว่าอะไรไม่รู้ทุกคนครับสงสัยจะหล่อเท่เกินไปทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาเฟิร์สจุงกันดีกว่าทุกคนครับเขาไปไหนเนี่ยเฮ้ยกระดาษอะไรวะทุกคนกระดาษอะไรอะหยิบขึ้นมาอ่านเลยแกหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านว่า
เออพี่วันนี้เราจะไม่อยู่นะไปเที่ยวกับหนุ่มอ่ะเราเจอกันพรุ่งนี้เลยนะโอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สจุงไปเที่ยวกับหนุ่มอ้าวโดนแน่กลับมาทุกคนกลับมาต้องโดนตีตูดให้ตายทุกคนแบบแปะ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 เลยอะแบบว่าตีให้ตูดแดงทุกคนนะแบบ ฟัดให้แดงเหมือนไอ้นั่นเลยอะนะท่อตรงนั้นอะเออทุกคนแล้วก็ซัดฟัดให้แดงเหมือนเสื้อผมเลยนะครับแบบว่าเลือดออกเลือดฉีกเลือดขาดเลยทุกคนโอ้โหโคตรโหดเห็นทุกคนเฟิร์สจุงไม่อยู่บ้านใช่ไหมงั้นผมไปหาแฟนไหมเฮ้ยเออไหนๆแบบเขาก็ไปหาหนุ่มบ่อยคือแบบช่วงนี้เขาหาหนุ่มบ่อยมากทุกคนเราต้องไปหากิ๊กหรือว่าแฟนแล้วทุกคนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่าแฟนของผมนี่มันอยู่แถวไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะขอนึกที่ผมขออนุญาตนึกแป๊บนึงทุกคนนะเฮ้ทุกคนเนี่ยนะผมจำได้ว่าแฟนผมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แฟนผมกิ๊กผมเนี่ยอยู่บ้านข้างๆทุกคนนะเดี๋ยวผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหทุกคนอยู่ๆก็เจอเลยคือแบบว่าเขาเรียกว่าโอ้โหแบบสมหวังดังใจหวังเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหา สาวๆเลยทุกคนนะคือบอกเลยว่าบ้านนี้ไม่ได้มีสาวแค่คนเดียวนะเว้ยคือมีทั้งสองคนเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาสาวกันเลยดีกว่าอันดับแรกเนี่ยให้เขาทำเออเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้เขาอาจจะแบบคุยกับต้นไม้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูคนในบ้านก่อนนะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาเย่อ้าวเออไม่ไม่ไม่มีใครตอบเลยเลยทุกคนผมเห็นชื่อคนอยู่ข้างในนะเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะอะไรนะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับอุ้ยเฮ้ยวันนี้คุณเสียงน่ารักขึ้นนะครับเนี่ยคุณไปทำอะไรมาครับเนี่ยคือปกติก็น่ารักอยู่แล้วนะคุณไปดัดเสียงแบบนี้โอ้โหยิ่งน่ารัก
เสียงแบบนี้อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรออ๋อแล้วเสียงแบบนี้นี่โหโคตรน่ารักเลยครับแล้วแล้วแล้วเสียงแบบผมนี่จะพอมัดใจคุณได้ไหมครับเนี่ยอุ้ย
อันนั้นเส้นผมหรือเปล่า
อ๋อครับผมครับผมอ๋อแล้ว
เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอร่อยดี
โอ้โหอร่อยดีแล้วแล้วผมอร่อยไหมครับอ้าวแล้วผมอร่อยไหมครับอุ้ย
ขอเส้นเล็ก ยังไม่เคยลองไม่รู้
เอ้ยต้องต้องลองไหมครับลองไหมครับเอ้ยทำไมต้องเอ้ย
อย่าเลยดีกว่า
<laughs> เออคุณครับคุณครับคุณแอร์ใช่ไหมครับเนี่ย
ชื่อแอกิแอกิ
แอร์กี่อ๋อแอร์กี่เหรออ๋อแล้ว <laughs> อย่าผวนนะครับมันไม่ดีอะไรนะครับ
อ้าว ตาแล้วเหรอ
เปล่าเปล่าครับหมายถึงว่าแอร์อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เรารู้นะว่าคืออะไร ถ้าผวนมันจะเป็นไงเรารู้นะ
อ๋อมันจะผวนเป็นว่าทำไมน่ารักขนาดนี้ล่ะเนี่ยอุ๊ย
ผีอะดิ
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับเออแล้วแล้วเพื่อนคุณทำอะไรเหรอครับนั่นอ่ะ
เออเห็นว่าอยากไปเดินเล่นน่ะ
อ๋อให้ให้ผมเป็นคนอาสาพาไหมครับ
อย่าเลยดีกว่าเขากลัวผู้ชายเขาเป็นโรคกลัวผู้ชาย
อ้าวเหรออ๋อ อ๋อจริงๆเหรอครับเขากลัวผู้ชายเหรอครับ
ใช่ใช่
เขาอาจจะไม่กลัวผู้ชายสุดหล่ออย่างผมก็ได้นะครับเนี่ยโอ้โห
อย่าไปใกล้เขาแล้วกันเขากลัวผู้ชาย
จริงเหรอครับแล้วแล้วคุณกลัวผู้ชายไหมครับ
ก็ผู้ชายคนอื่นน่ะไม่กลัวแต่คุณน่ะกลัวอยู่นะ
โอ้โหแต่อย่างนั้นคุณก็คุยกับผมไม่ใช่เหรอครับ
ก็ก็สั่นๆนิดนึง
โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไม
แบบใจสั่นนิดหน่อย
ใจสั่นเลยครับอุ๊ยโอ้โหมันมันแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ใกล้คนหล่อเนี่ยมันก็ต้องใจสั่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะคือแบบ
ไม่
ฮะ
ใกล้ขนาดนี้ไม่สั่นเลย
<laughs> อะไรนะใกล้ขนาดนี้ไม่จูบเลยใกล้ว่าโคตรใกล้อะ <laughs> โอเค
ใกล้เกินไปแล้วอะ
ขอโทษครับขอโทษครับโอเคเดี๋ยวผมออกไปคุยกับเพื่อนคุณก่อนนะครับโอเคไหมครับ
เออครับ
โอเคครับผมโอเคครับเออ <coughs> เออ <coughs> ทุกคนเราต้องทำเสียงแบบวัยรุ่น FiveM ทุกคนเออสวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับ
โอ๊ยเฮ้ยทำไมเสียงแปลกๆเสียงคุ้นๆเออเออเออสวัสดีครับเออ
ว่าไงครับ
เออพี่พี่พี่สาวมีหวานใจยังครับ
อืมไม่มีครับ
แล้วเห็นเพื่อนพี่สาวว่าพี่สาวจะออกไปเดินเล่นนะครับพี่พี่สาวสนใจไปกับผมไหมครับ
เออ ไม่ดีกว่าครับผมเป็นโรคกลัวผู้ชายอ่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงให้หายกลัวเหรอครับ
ก็คงต้องอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
อ้าวเหรอคุณก็ลองอยู่กับผู้ชายสิครับเผื่อคุณจะได้เลิกกลัวผู้ชายแบบผมอะไรเงี้ยแบบผมแบบว่า
ไม่ผู้ชายคนอื่นน่ะไม่กลัวนะแต่คนเนี้ยกลัวเป็นพิเศษเลย
เอาแต่ ทุกคนกูไปทำอะไรให้เขากลัววะ เฮ้ยเออ <coughs> เออเออผมมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเหรอครับเห็น
มันก็แบบมันก่อนมันมีโจรขึ้นบ้านอะโจรหัวแดงๆเสื้อแดงๆ
อ๋อ อ๋อเสื้อแดง
กางเกงสีดำรองเท้าสีแดงอะไรเงี้ยแบบมันมาบุกที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยน่ากลัวนิดนึง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อคุณ
ก็เลยกลัวคนที่ผมแดงเหมือนกัน
เออจำผิดคนหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามัน คนผมแดงที่แบบผมผมแดงๆเสื้อแดงๆรองเท้าสีแดงตาสีแดง
อ๋อ ฮะ
แมสสีดำกางเกงสีดำส่วนใหญ่เป็นคนชั่วทั้งนั้นเลยอะ
อ๋อ อ๋อ พูดไปพูดมาเสียงคุณเริ่มเหมือน firstjungth แล้วนะครับเนี่ย <laughs> แต่แต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใครคือ firstjungth เหรอครับ
อ๋อเออเออไม่ไม่ไม่ใช่ครับเออเขาเขาเขาเป็นเขาเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะเออ
คนบ้าเหรอ
เออเปล่าเปล่าครับเขาเป็นคนที่น่ารักเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้คือเออไม่มีใครน่ารักเท่าพี่สาวแล้วนะครับ
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉัน
ไม่มีใครน่ารักเท่าพี่สาวแล้วนะครับไม่มีใครน่ารักเท่าพี่สาวแล้วนะครับ
อืมเราอายุน้อยกว่าอีกนะมาบอกเราพี่สาวได้ไงเราแก่ไงฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับพอดีแบบว่าให้เกียรติพี่สาวอะครับเออพี่สาวชื่อชื่อเบสใช่ไหมครับแล้วพี่สาวสนใจเป็น
รอรอรอ
the best ในดวงใจผมไหมครับ
เออขอเป็น The Best ในดวงใจเอกกี้ดีกว่าครับ
พี่สาวสนใจเป็น the best ในดวงใจผมไหมครับ
เออขอเป็น The Best ในดวงใจเอกกี้ดีกว่าครับ
อ๋อครับผมเออแล้วแล้วแล้วคุณมีคนมาจีบบ้างไหมครับเนี่ยคือแบบ
ก็มีนะแต่ไม่สนอะสนแต่แอร์
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วสนใจไปเดินเล่นกับผมไหมครับเนี่ย
อืมไม่ดีกว่าครับขอเดินคนเดียวดีกว่า
อ๋อโอเคครับโอ้ทุกคนเฮ้ยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะแกล้งแตะอ่างเขาทุกคนนะโอเคครับทุกคนไหนๆ firstjungth ก็ไม่อยู่ขอแตะอ่างหน่อยละกันนะทุกคน สามสองหนึ่ง
ว้าพี
อะอะฮะ
ว้าพีตื่นว้าพีนี่ทำอะไรเนี่ยตื่นได้แล้วว้าพี
เอ๊ะ ฮะ เอ้ยเอ้ยอืม
ว้าพีตื่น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 ได้แล้วว้าพี
เอ้ ยเอ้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 ยเฮ้ยอะไรอะไรเธออะไรเธอฮะ
โอ้โห
อะไรอะ
ไม่ตื่นนี่จะเผาบ้านจริงๆแล้วนะเนี่ย
<laughs> ก็ก็เธอเช่ามาไม่ใช่เหรอถ้าเผาก็โดนทั้ง บางเลยไม่ใช่เหรอเธอ
เฮ้ยแล้วทำอะไรตอนนอนนะฮะ
อ่าอ่าอ่าเออทุกคนเมื่อกี้ฝันเนาะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ฝันเนาะอุตส่าห์เจอสาวๆ
อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ ฮะเปล่าเปล่าครับเปล่าครับเปล่าเปล่าครับทุกคนเราจะโดนตีไหมเนี่ยทุกคนลงไปดีกว่า
เราเล่นอะไรเนี่ยฮะ โอ้ย
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคน
ไม่ได้ใช้ตะหลิวมานาน
โอ้
อืม
ทุกคนตะหลิวออกลงทุกคนผมไปดีกว่าเผื่อเจอสาวๆจริงๆกันทุกคนโอ้ยไปแล้วบ๊ายบาย
ไหนอะ โอเค
เฮ้ยสาวๆเฮ้ย
น้อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยครับบ๊ายบายครับ
นี่ นี่ นะพี
แหละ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 
ตายไปก็ดีละ
หลุมรักเราที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุม